สวัสดีค่ะแม่ตุ้มพาทำ Channel วันนี้พามาพบกับวัดสุวรรณวาสนะคะ อยู่ตำบล ท่าวาสุกีค่ะ ใกล้กับวัดราชประดิษฐานนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ วัดที่สมบูรณ์มากๆเลย เป็นที่สะดุดตานะคะ อยู่ติดถนนเลย จุดไฟแดงนะคะ สี่แยกไฟแดงวัดราชประดิษฐานนะคะ พี่ๆน้องๆ ไม่ห่างจาก บึงพระรามนะคะ ไม่ห่างจากวัดราชบูรณะนะคะ ใกล้ๆกันนี่เอง